ครับสวัสดีครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเครื่องเชื่อม Mig Max นะครับ วันนี้ก็เป็นแบรนด์ของ CEBORA นะครับ Jaguar 203 นะครับ เครื่อง Mig Max ตัวนี้นะครับ สามารถนะครับเชื่อมได้ทั้งเหล็กสแตนเลสแล้วก็อลูมิเนียมนะครับ แต่หลักๆแล้ว ตัวเครื่องเชื่อมตัวนี้นะครับถูกออกแบบมาเพื่อสำหรับเชื่อมอลูมิเนียมโดยเฉพาะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตู้กันเลยนะครับ ครับก็สำหรับ Jaguar 203 ตัวนี้นะครับก็power supply นะครับที่ใช้ก็ใช้เป็น 380 โวลต์นะครับ 3 เฟสนะครับ 50 เฮิรตซ์ถึง 60 เฮิรตซ์นะครับ ส่วน duty cycle นะครับ สามารถเชื่อมได้ 100% ที่ 120 แอมป์นะครับ 60% duty cycle ที่ 155 แอมป์นะครับ 40% duty cycle ที่ 190 แอมป์นะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันนะครับในการเชื่อม support นะครับ ก็ให้เราเลือกตัวนี้ได้เลยนะครับสำหรับจะเชื่อมจุดนะครับ ส่วนเจ้าตัว CEBORA ตัวนี้นะครับ ก็ยังมีนะครับ ฟังก์ชันนะครับที่ใช้สำหรับ spool gun นะครับ หรือว่าชุด feed นะครับ และยังมี ฟังก์ชันที่ใช้สำหรับชุด feed นะครับ ในตัวมันเองนะครับ ตัว spool gun เนี่ยก็ จะเอาไว้ใช้สำหรับงานที่ตู้เชื่อมนะครับ เข้าไปถึงชิ้นงานไม่ได้นะครับ ก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับงานเชื่อมอลูมิเนียมนะครับ ส่วน การปรับไฟนะครับ ก็จะมี2 step นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสวิตช์เปิดตู้เชื่อมนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาก็ จะเป็นค่าไฟค่าโวลต์นะครับ ที่ step ที่1นะครับ ก็สำหรับงานบางนะครับ ส่วน step ที่2นะครับ ก็เป็น กระแสไฟเชื่อมนะครับสำหรับงานหนักนะครับ หรือว่างานที่มีความหนาสูงๆนะครับ ก็นอกจากเลือก step ของโวลต์ตัวนี้แล้วนะครับ ก็มาปรับความละเอียดในปุ่มนี้กันอีกทีนะครับสำหรับการปรับตั้งกระแสไฟนะครับ ซึ่งจะให้ค่ากระแสไฟที่ละเอียดมากเลยนะครับ ครับสำหรับ ด้านในนะครับของจากัว203 นะครับ ก็จะมี แกนนะครับสำหรับใส่ spool ของลวด ขนาดมาตรฐานนะครับที่ 15 หรือว่า 20 กิโลนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมี roller ชุด feed 1ล้อขับนะครับผม ก็สำหรับเครื่องเชื่อมตัวนี้นะครับ ก็จะมีชุด spool gun นะครับ1ชุดนะครับ ความยาวของสายก็อยู่ที่6เมตรนะครับ ในตัว spool gun เนี่ยครับก็จะสามารถใส่ลวดนะครับ ขนาด1กิโลนะครับ ตัวนี้ที่เราใส่อยู่ก็เป็นลวดอลูมิเนียมนะครับ ก็ในตัวชุด feed ก็ ปกตินะครับผมก็ เวลาใส่ก็ใส่ลวดเข้าไปแล้วก็ ยกตัวล็อกตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ feed ลวดเข้าไปทางด้านในนะครับผม ครับแล้วก็ปิดแล้วก็ ล็อก ตัวนี้ก็ปรับตั้ง ความตึงของการ feed ได้นะครับ ครับก็สำหรับปืนตัวนี้นะครับ ก็ยังมี ฟังก์ชันพิเศษนะครับ ที่สามารถให้เรามาเลือกปรับนะครับ speed ของลวดนะครับ ตรงชุดปืนได้อีกทีนะครับ ซึ่งสะดวกมากๆเลยครับในการใช้งาน ครับเดี๋ยวเราก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันเลยนะครับ ก็สำหรับการสาธิตนะครับ ผมก็จะเลือก ตัวสวิตช์นะครับที่ ใช้สำหรับ spool gun นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสาธิต spool gun ให้ดูนะครับผม ส่วนถ้าเกิดว่า บิดสวิตช์มาทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นสำหรับสายเชื่อม MIG MAG ธรรมดาทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราบิดมาที่ฟังก์ชัน spool gun นะครับ แล้วก็สวิตช์ตัวนี้ก็เป็นตัวเปิด power นะครับ ผมก็จะปรับมาที่หมายเลข2นะครับ สำหรับการทดสอบนะครับ ส่วนความละเอียดในการ ปรับตั้งโวลต์นะครับ ก็ มาที่เลข2เช่นกันนะครับ ส่วน speed ลวดนะครับ ก็ จะปรับตั้งไว้ที่หมายเลข4นะครับผม ครับก็สำหรับชิ้นงานที่จะสาธิตนะครับ ก็เป็นอลูมิเนียมความหนาอยู่ที่6มิลนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ครับก็เป็นยังไงบ้างครับ แนวเชื่อมที่ ได้ทำการสาธิตไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็สำหรับผมนะครับผมความรู้สึกคือตู้เชื่อมตัวจากัว203เนี่ยเหมาะมากๆเลยครับสำหรับงานเชื่อมอลูมิเนียมนะครับผม สำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่า อยากสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดของเครื่องนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ อย่างบริษัทแหลมทองซินดิเคทนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ